นี่สวัสดีค่ะ วันนี้ทริปอีกทริปหนึ่งที่มาปราณบุรีเนาะ หาดสามพระยาค่ะ วันอาทิตย์ โอเคไหม สวยเนาะเดี๋ยวมาพาไปดู หาด ยาวมากๆเลย อืม หาดสามพระยานะคะ สวยค่ะ สวยมากๆเลย ปราณบุรีมีที่เที่ยวอีกเยอะ ไม่รู้ว่ารอบนี้ที่มดมาจะเที่ยวหมดทุกที่หรือเปล่า แต่ก็จะเอารูปสวยๆมาฝากนะคะ หาดสามพระยาสวยค่ะ อารมณ์ฟินเบาๆ เดี๋ยวถ้าตอนเย็นได้แวะเข้ามาอีกทีนึงจะมาถ่ายรูปตอนที่เขาว่า พระอาทิตย์ตกดินสวยมาก โอเคนะคะ